สวัสดีครับ ในดกคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้าตู้นี้กันนะครับ ตู้นี้คือกาแฟเต่าบิน ในตำนาน
เต่าบินสวัสดีค่ะ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเด็ดยังไงเห็นคนรีวิวกันเหลือเกิน
สั่งเครื่องดื่มอะไรดีคะ
โดยที่ผมแตะหน้าจอแล้วมันก็จะเป็น หน้าจอประมาณนี้ เป็นหน้าจอแนวตั้งครับผม ก็มีเมนูแนะนำกาแฟชาโกโก้คาราเมลโปรตีนเชคแล้วก็โซดาหรืออื่นๆไหนลองดูเมนูแนะนำซิ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีทั้งสตรอเบอรี่โกโก้อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวขอเลือกเป็นเอสเย็นแบบไทยๆแล้วกัน จริงก็มีให้เลือกนะครับว่าจะเลือกแบบ ไหนก็มีปั่นก็เพิ่มไป5บาท เลือกระดับความหวานก็ไม่ใส่น้ำตาลหวานน้อยหวานพอดีก็ตามสูตรหวานมากก็คือเพิ่มมาจาก สูตรเดิมนิดนึง แล้วก็หวาน3โลกก็ประมาณว่าหวานตัดขานั่นเองนะฮะ ส่วนผสมพิเศษเพิ่มกาแฟ1ช็อตก็ใช้เวลาชงขึ้นนานขึ้น แล้วก็เพิ่มไปอีก15บาท หลอดและฝา ส่วนอื่นเลยเอาหลอดและฝาก่อน เพิ่มส่วนผสมกาแฟไหม เพิ่มดิเอา
เต่าบินสวัสดี
ไป เอาใหม่นะ
เลือกระดับความหวานค่ะ
หวานน้อยแล้วกัน1ช็อต นี่ แล้วก็นี่ ทั้งหมดก็เป็น60บาท เราก็ มันจะมีปุ่มอยู่2อย่างนั่นคือใส่ตะกร้าแล้วก็สั่งเพิ่มมันก็จะเป็นแบบอีก 2-3 เมนูอะไรอย่างเงี้ย ผมมาคนเดียวซื้อแก้วเดียว แล้ววิธีจ่ายตังครับ ก็จะมีแบบเงินสด QR Shopee เต่าบินเครดิต หรือ cancel การซื้อ แน่นอนว่า จ่ายเงินสด ก็ใส่ธนบัตรไว้ตรงนี้ หรือใครจะมีเหรียญก็หย่อนไปได้เลยนะครับ โอเค เครื่องก็จะทอน 40 เนาะ ทอนตรงไหนล่ะเนี่ย ก็จะมีอยู่2ปุ่ม เก็บไว้ใช้ต่อไปกับรับเงินทอนตอนนี้ ก็เอาตอนนี้สิ
และสอง
สรุปเราจะได้ตังทอนเป็นเหรียญนะครับ ก็คือ 40 บาท ก็ผมจ่ายไป100อะเนาะ เราก็มารอ เครื่องกาแฟได้เลย รอเครื่องทำกาแฟได้เลย รีวิวข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมถ่ายด้วยมือถือแล้วก็เป็น ลองเทคด้วย iPhone
ขอบคุณค่ะรอสักครู่นะคะเรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
แล้วก็จะมีช่องที่รับหลอดแล้วก็ฝาผมเตรียมไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันรอให้มันเสร็จ โดยสิริรวมแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่กระบวนการไปเลยก็จะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีด้วยกัน ตอนนี้เราก็แบบเคาน์ดาวน์กันว่ากาแฟของเราจะเสร็จเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็มาดูข้างในกัน โดยรวมแล้ว 60 บาทก็พอๆกับกาแฟเจ้าดังๆอย่าง นกแก้วนะ ก็ประมาณ 50 บาท 55-60 ประมาณนี้อ่ะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เย้เสร็จแล้วจ้ากาแฟเต่าบินที่รอคอย
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบ หลอดฝา
รสชาติก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ย มันก็เหมือนกับกาแฟปกติเลย ขอวางไว้ก่อนนะ เป็นแบบ self-service หน้าตาฝาก็จะ ประมาณนี้เนาะ ขอปิดก่อน ผมว่าโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่ครับผมกาแฟเต่าบินมาชิมกัน ผมสั่งหวานน้อย ผมว่าอร่อยจริงๆแหละ ก็สมกับที่คนอื่นรีวิวแหละว่าอร่อย โอเคครับ ก็จบแล้ว ในคลิปนี้ก็ลากันไปด้วยกาแฟเต่าบินแล้วกัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กด Subscribe ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ แต่ไม่สั้นเท่าไหร่ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ